ในยุคนี้นะครับมันเป็นยุคที่ศิลปินเนี่ยต้อง ต่อท่อตรงกับแฟนคลับ
ต่อท่อเลยค่ะ
ต่อท่อในที่นี้ก็คือต้อง connect กันโดยตรงใช่ครับ
direct line
คือมันคงหมดยุคแล้วที่จะมีคนไปต่อแถวรอซื้อซีดีกันตั้งแต่ 10 โมงเช้า จะมีคนรอขอลายเซ็นกันหรืออะไรแบบนี้ มันไม่ใช่ละ แล้วโดยเฉพาะยุคโซเชียลมีเดียซึ่งมีอิทธิพลมากๆ จากไอเดียตรงนี้เองผมก็ต้องการที่จะทำให้ผมกับแฟนของผมเนี่ย รู้จักกันมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาเดี๋ยวผมขอโชว์ส่วนหนึ่งของแอปผมนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับ รู้จักกันมากขึ้นใกล้กันมากขึ้น ด้วยช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นYouTube Facebook Twitter นะครับปกติแล้วเนี่ยคนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องเข้าอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์เพื่อจะเข้า Twitter หรือว่า Facebook หรือว่า YouTube โหลดแอปอันนี้มาเนี่ยเป็นช่องทางเดียวที่รวมทุกๆโซเชียลมีเดียอยู่ที่เดียวกันหมดเลย ทุกๆคนจะแบบติดตามชีวิตของผมได้แบบ หายใจรดต้นคอเลยนะครับ
โอ
ครั้บผม เดี๋ยวมาดูส่วนที่ก็อะไรบ้างที่อยู่ในนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นโซเชียลมีเดียเป็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับผม เป็นมัลติมีเดียมัลติมีเดียมีอะไรบ้างโซเชียลมีเดียมีอะไรบ้างเราแยกกันออกมาเลยนะครับ About Dome ก็คือมีโปรไฟล์อันแรกเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกๆอย่างที่เป็นประวัติผมเป็นโปรไฟล์ของผม มีอัลบั้มรูป photo album คือไอคอนที่ 2 นะครับ จะมีรูปที่ผมอัปเดต ทุกๆวันวันหนึ่งอาจจะหลายๆหลาย ๆ รอบ รูปที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทวีตจะขึ้น Facebook ก็จะมาลิงก์เข้าตรงนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น Channel ก็คือตัว YouTube Channel ของผมที่ผมถ่ายคลิปเป็นเหมือน Reality ทุกวันนะ
วันหนึ่งเนี่ยถ่ายประมาณกี่คลิปคะ
ก็ตกแล้วประมาณ 4 คลิปครับ
อย่างต่ำ
ประมาณนั้น
อย่างต่ำ4 คลิป
วันไหนฟิตๆหน่อยก็อาจจะเยอะกว่านั้น
โอ้ย
ใช่
รู้สึกว่าเคยมีแบบปาร์ตี้ทำอะไรก็คือจะถ่ายคลิปแล้วก็ลงหมดเลยใช่ไหม
ก็ใช่ครับก็คือเป็นอะไรจริง ๆ ที่เราทำตอนนั้น
Real time นะคะ ไม่มีสลิงไม่มี
ใช่
stunt ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ
ไม่มีไม่มีต่อด้วยใช่ถ่ายเสร็จแล้วก็อัปโหลดขึ้นเลย อันต่อมาก็คือ Network นะครับ เราใช้ไอคอนแทนเป็นตัว Twitter แต่จริงๆ แล้วเข้าไปข้างในเนี่ยก็รวมหมด รวม Facebook รวม Twitter นะครับ Event นะครับก็จะเป็น คิวตารางงานต่างๆ ของผม ผมจะไปไหน ไปงานวันเกิดเพื่อนไปอะไรมีหมดนะครับในนี้ส่วนตัวด้วย
มาวันเกิดเพื่อนก็ใส่ลงไปด้วยโอโอเคค่ะ
คิวส่วนตัวก็ใส่ด้วยครับทุกอย่างอยู่ในนี้หมด เกมนะครับก็อันนี้เดี๋ยวต้องเจาะลึกเพราะเป็นอะไรที่สนุกมาก และโดยเฉพาะเวอร์ชัน 1.1 บน iPhone เนี่ยที่อัปเดตขึ้นมาเนี่ย
นี่คืออัปเดตขึ้นมาแล้ว ตอนแรกเป็น 1.0 ตอนนี้เป็น 1.1 แล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ก็จะมีเกมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ